รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือน ปีงบประมาณ 2564 ครั้งที่ 2 ของนายธนวัฒน์ ปากหวาน ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท สาขาวิชาการวิจัยและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ชื่อหลักสูตรการศึกษาประถมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษ มาปรับปรุงเพื่อใช้เป็นหลักสูตรสถานศึกษา ได้เชิญวิทยากร 3 ท่านจากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรวรรณ นิ่มตะลุง ประธานหลักสูตรสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัตตา ประสังคโท ประธานหลักสูตรสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ และภาษาอังกฤษ และอาจารย์รัชดาพันธ์ อินทรสุขสันติ อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ มาให้ความรู้และประชุมเชิงปฏิบัติการ ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และนำมาใช้ในกระบวนการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อม 7 ขั้นตอน การจัดการเรียนรู้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษจำนวน 12 หน่วยการเรียน และมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการสอนเฉพาะบุคคลจำนวน 7 คน 1. เด็กชายจิรายุอันทศรีประเภทความพิการออทิสติก 2. เด็กชายธนภัทรขันติวงศ์ประเภทความพิการออทิสติก 3. เด็กชายพีรพงษ์คะรวนรำประเภทความพิการออทิสติก 4. เด็กชายพัชรดลบุตรดา ประเภทความพิการออทิสติก 5. เด็กหญิงกนกวดียานฟั่น ประเภทความพิการบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 6. เด็กชายปุณณวิทย์ทุมยา ประเภทความพิการบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 7. นางสาวพิชยาชาวเขา ประเภทความพิการบกพร่องทางสติปัญญา กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนรายบุคคล มีรูปแบบการให้บริการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจ₱จังหวัดมุกดาหาร โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน โดยการนำหนังสือแบบฝึกหัดใบงาน ไปเรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครอง และเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ โดยครูผู้สอนพี่เลี้ยงเด็กพิการ ได้จัดทำสื่อวิดีทัศน์การสาธิตการใช้สื่อต่างๆ ไปจัดการเรียนการสอนภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครอง การจัดหาสื่อคูปองการศึกษา สื่อที่ครูผลิตขึ้นเอง เทคนิคการสอน การกระตุ้นเตือน การเสริมแรง การวิเคราะห์งาน การฝึกปฏิบัติจริง คุณภาพผู้เรียนทั้ง 7 คนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนอยู่ในระดับ 4 และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับ 1 และ 2 การสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ สื่อที่ผลิตเองจำนวน 64 ชิ้น ได้แก่ใบงานแบบฝึกและสื่ออุปกรณ์ สื่อวิดีทัศน์ออนไลน์จำนวน 8 เรื่อง ได้แก่การล้างมือปิ้งปลาแสนอร่อย การเก็บขยะและการคัดแยกขยะ การโยนลูกบอลใส่ตะกร้า การเก็บลูกบอล การทักทายสวัสดี การรับสิ่งของ แหล่งเรียนรู้คือห้องการละเล่นพื้นบ้านภูมิปัญญา การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายเหมาะสม สอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการสอนเฉพาะบุคคล ได้แก่ แบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียน แบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียน แฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน การติดตามผ่านโทรศัพท์และแอปพลิเคชัน LINE และ Facebook ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์หรือวิจัยเพื่อการแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน กำลังศึกษาและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน 1. เรื่องการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เรื่องการรู้จักเก็บขยะและคัดแยกขยะสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา กรณีศึกษานางสาวพิชยาชาวเขา 2. เรื่องการศึกษาความร่วมมือของผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจ₱จังหวัดมุกดาหาร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศจำนวน 7 คน และมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยการออกเยี่ยมบ้าน การติดตามผ่านโทรศัพท์ และแอปพลิเคชัน LINE Facebook การจัดหาทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มจำนวน 3 คน การมอบถุงสื่อรัก On Hand เพื่อเสริมสร้างทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันจำนวน 7 คน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ โดยได้สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการวิจัยและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้เข้าอบรมออนไลน์และประชุมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ได้เป็นวิทยากรในการอบรมของศูนย์การศึกษาพิเศษ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. หัวหน้างานแผนงานปฏิบัติการและสารสนเทศของกลุ่มบริหารวิชาการ 3. หัวหน้างานบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม 4. หัวหน้างานนิเทศติดตามรายงานผล 5. หัวหน้าโครงการพัฒนาระบบการจัดการศึกษาและให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม 6. จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดของสถานศึกษา ด้านวิชาการยอดเยี่ยม 7. จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับการประเมินรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาวและ 3 ดาวของสถานศึกษา 8. จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอเข้ารับการประเมินรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นของสถานศึกษาปีที่ 1 9. จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับการประเมินรางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารและการจัดการศึกษาประถมวัย ศึกษาธิการภาค 11 ประจำปี 2564 10. จัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาในการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการศึกษาธิการภาค 11 การประเมินการปฏิบัติในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู กฎระเบียบ มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศตนในการปฏิบัติงาน การให้บริการกับผู้เรียนผู้ปกครองอย่างจริงใจ การเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ การเป็นผู้นำกิจกรรมหรือผู้ตามกิจกรรมที่ดี ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจของตนเองและสถานศึกษาที่ได้ร่วมดำเนินการดังนี้ 1. รางวัลพฤหัสบดีประจำปี 2564 ระดับจังหวัดมุกดาหาร ประเภทบุคคล กลุ่มครูและอาจารย์ 2. รางวัลครุสดุดีประจำปี 2564 ระดับจังหวัดมุกดาหาร ประเภทครู 3. รางวัลทรงคุณค่าสพฐ ระดับเหรียญเงิน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือการศึกษาพิเศษครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 4. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาวของสถานศึกษา 5. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นของสถานศึกษาปีที่ 1 6. รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการบริหารและการจัดการศึกษาประถมวัย สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ประจำปี 2564 ระดับเหรียญทอง